สวัสดีครับ พบกับผมนาย Heyha อารมณ์ดี มาพร้อมกับข่าวเช้า ข่าวข่าว ข่าวด่วน ข่าวดี ข่าวดัง ทุกข่าวทันเหตุการณ์รอบด้าน กับสถานีข่าว Heyha Asean ดอทคอม เช้าข่าวด่วนอีกแล้วครับ
สำหรับงานนี้ ต้องบอกเลยว่า ห้ามพลาดแน่นอน สำหรับคนรักรถในงานมอเตอร์โชว์ สองพันสิบห้า งานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์ในปีนี้นับเป็นครั้งที่ สามสิบหก ภายใต้แนวคิด Art of Auto ยนตรกรรมไร้พรมแดน ก็มีบูธจากค่ายรถยนต์มากกว่า สามสิบ บริษัท จักรยานยนต์ เก้า บริษัท เครื่องเสียงติดรถยนต์จากหลากหลายแบรนด์ดัง ทั้งอุปกรณ์ตกแต่งประดับยนต์อีกมากมายกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บูธ ปีนี้ก็ยกทัพมาร่วมจัดแสดงคึกคักไม่แพ้ปีก่อนๆ สำหรับไฮไลท์เด่นของปีนี้ก็คือการเผยโฉม concept car พร้อมการเปิดตัว และจำหน่ายยนตรกรรมรุ่นใหม่ควบคู่กับโปรโมชั่นพิเศษ ที่สำคัญนะครับหนุ่มๆ กับความตระการตาของเหล่าพริตตี้อ่านี่ต้องย้ำเลยนะครับ ความตระการตาของเหล่าพริตตี้ และบูธสุดอลังการจากค่ายต่างๆที่เร้าใจด้วยเทคนิคการนำเสนอล้ำสมัย บนเนื้อที่ กว่าแสนตารางกิโลเมตร ภายในอาคาร Challenger Impact เมืองทองธานี ซึ่งปีนี้จัดขึ้น ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ถึง ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี่แหละครับ ณ อาคาร Challenger หนึ่งถึงสาม Impact เมืองทองธานี คนรักรถยนต์ห้ามพลาด คนชอบพริตตี้ห้ามพลาด ห้ามพลาดใดๆทั้งสิ้น นาย Heyha อารมณ์ดีขอบอก